สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Catshalbet และวันนี้เราจะมาแนะนำทีม Arena กัน ซึ่งเป็นทีมที่ทำให้ดิฉันนั้นขึ้นมาถึง top หนึ่งร้อย ของเซิร์ฟเวอร์เพียววานิลาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็สรุปผลแล้วนะ ก็เราอยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบสอง นะคะ วันนี้เรามีมาแนะนำถึง สี่ ทีมเลย แล้วก็จะมาบอกว่าแต่ละทีมนั้นใช้ตีกับทีมอะไรเนาะ อันดับแรกเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้นิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนเล็กๆ ให้ช่องเราเนาะ มาถึงที่ทีมที่ หนึ่ง เลยเป็นทีมราชินีลิลลี่นั่นเอง ทีมนี้นะคะเราเอาไว้ใช้ตีทางทีมเยติ แล้วก็ทีมสองแทงได้เลย เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีตีกัน แต่ว่าเดี๋ยวมาแนะนำท็อปปิ้งก่อนเลย ท็อปปิ้งของคริมสันนั้นเราใช้เป็นลดความเสียหายล้วนนะคะ cool time แปดเปอร์เซ็นต์เน้นที่ลดความเสียหายนะ ต่อมาก็จะเป็นที่ลิลลี่นะคะ เราใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะ cool time เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดี แล้วในกรณีนี้นะ เราให้ลิลลี่ของเรานั้น damage เยอะกว่าราชินีนะคะ เพื่อที่จะให้พาเฟ่ใส่โล่ให้กับลิลลี่นะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นราชินี ใช้ cool time ล้วนนะคะ cool time ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ก็จะโอเค ลดความเสียหายก็โฟกัสแน่น ๆ เลย ถัดมาก็จะเป็นพาเฟ่นะคะ เราใช้ cool time ยี่สิบสี่ เลยนะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ก็จะโอเคนะ แล้วก็เน้นไปที่ลดความเสียหายด้วย Snap ก็ปกติเนาะ ใช้ cool time ล้วน แล้วก็เน้นที่โจมตีกับอัตรา cri จะได้ heal แรงๆนะคะ สมบัติเนี่ยจะมี สอง รูปแบบ รูปแบบแรกคือใช้ผ้ายัน นกหวีด นาฬิกา รูปแบบที่ สอง คือผ้ายัน แล้วก็คัมภีร์ แล้วก็นาฬิกา ซึ่งเราจะมาอธิบายกันว่าใช้ในกรณีไหนบ้าง ในส่วนของคัมภีร์นะคะ เราใช้ในกรณีที่เจอกับทีมเยติ แล้วก็มั่นใจได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นจอมโจรกับบาชิดเค้กนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ คือถ้าเยติอยู่ด้านล่าง เท่ากับเขาไม่ได้ใช้จอมโจรนะคะ แต่ถ้าเยติสลับไปอยู่ด้านบนปุ๊บ เท่ากับว่าฝั่งนู้นเป็นจอมโจร เดี๋ยวเรามาตีให้ดูกันเลยดีกว่านะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ลงมือเอง
อ่ะเริ่มเริ่ม ท่องเอาไว้นะคะ เจอเยติใช้คัมภีร์ นี่ skill ก็จะเรียงอะไรประมาณนี้ ลิลลี่จะเป็นคนออกทีหลังนะ เดี๋ยวเราให้ skill มันช้าๆนิดนึงเนาะ อันนี้ค่อยๆดู เราเกือบตายเลยนะคะ แต่ถามว่ามันรอดได้ไหม มันรอดได้ นี่ คือมันก็จะมีจังหวะเสียวๆ คือทำไมถึงต้องใช้คัมภีร์ คำตอบคือไม่มีเหตุผลค่ะ เพราะว่า เราเล่นเองอะ เราเล่นมาหลายรอบมาก เวลาเราเจอเยติอะ เราใช้คัมภีร์เราชนะบ่อยมาก มันก็จะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะ แต่ก็มันจะชนะเยอะกว่าเราใช้นกหวีด เดี๋ยวเราจะมีกรณีที่ใช้นกหวีดนะคะว่าตีแบบไหนเราจะชนะง่าย นี่เลยนะคะ ทีมที่เราจะใช้นกหวีดในการตีนะ นั่นก็คือสองแทงสอง damage แล้วด้านหลังเป็น Snap Dragon นั่นเอง ซึ่งสรุปง่ายก็คือถ้าเจอเยติใช้คัมภีร์โจมตี ถ้าเจอ Snap ใช้นกหวีดนะคะ โดยส่วนใหญ่สมบัติของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเราลองมาตีแล้วอะเราก็ชนะในหลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวมาตีให้ดูเลย เริ่มเริ่ม มันไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบอกไว้ก่อน แต่ว่ารอบนี้ชนะแน่นอน เพราะว่าถ้าเราเจอกับคะแนนที่เท่ากับเราอะโอกาสชนะมันจะมากกว่า ด้วยความที่เราซ้อมกับ ไอ ดี ตัวเองอะใช่ไหม คะแนนอะไรต่างๆมันจะเท่ากัน แล้วมันจะเห็นความต่างแบบชัดเจนว่า เออ ทีมแบบเนี้ยของเราอะมันชนะอีกฝั่งได้จริงๆ นะคะ แต่ในกรณีที่สมมติเราไปเจอคนที่แบบวิจัยดีกว่า กิลดีกว่า คะแนนแบบโหดกว่า อันเนี้ยก็อาจจะแพ้นะคะ นี่ ตอนนี้ราชินีฝั่งนู้นก็ตายไปแล้วนะคะ นี่ ลิลี่เราก็เป็นคนรับ damage เพราะว่า นางพลังโจมตีเยอะที่สุด นะคะ เหลือแค่มามี่ตัวเดียวแล้ว อ่ะน้องก็ อึดไปหน่อยนะคะ น้องอึดไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าก็เหลือแค่ชีตัวเดียวนะคะ เราก็เก็บได้ไป และนี่ก็คือทีมแรกนะคะที่เราใช้ตีเนาะ ขอเตือนไว้ก่อนนะสำหรับทีมนี้นะคะ ห้ามเอาไปเจอกับจอมโจรเลยนะ ไม่งั้นเราอาจจะตายได้เลย มาถึงทีมที่สองกันเลยนะคะ กับทีมที่เราใช้รินเซอร์แบบใหม่มาก โดยทีมนี้ส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้นะ ใช้น้อยมาก แต่ก็มีใช้แล้วก็ทำให้เราเก็บแต้มได้แบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาแจงท็อปปิ้งกันเลยนะคะ ด้วยความที่ทีมนี้เราได้มาจากช่อง เอ็น ดี เนาะ แต่ว่าเราแอบมาปรับนิดนึงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับทางช่องของ เอ็น ดี ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เกาหลีเลยนะคะ คล้ายๆกัน ก็บาชิจะเป็น cool time ล้วนนะคะ แล้วก็เน้นไปที่ความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ในส่วนของโกชีสเนี่ย เราฉีกนิดนึง คือเราใช้เป็น cool time ล้วนเลยนะคะ เพื่อที่จะให้นางเริ่ม สาม วิ หรือความจริงเราจะเป็นโจมตีล้วนก็ได้ แล้วก็ทำให้เริ่ม สาม วิ โดยวิธีที่จะทำให้เริ่ม สาม วิแบบใช้โจมตีล้วนก็คือเราจะไปเพิ่ม cool time ที่บิสกิตนะคะ แต่พอดีว่า บิสกิตของเรามันไม่ได้มี cool time นะคะ เราก็เลยใช้ cool time ล้วนไปเลย ซึ่งมันก็ได้ผลดีเหมือนกัน ต่อมานะคะก็จะเป็นราชินีนะคะ ใช้โจมตีล้วนเลย cool time ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ก็เน้นไปที่ลดความเสียหายนะคะ โดยคอนเซปต์คือราชินีต้องพลังโจมตีเยอะกว่าโกชิส เพื่อที่จะให้บาชิตเค้กนั้นเชื่อมกับราชินีนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นลินเซอร์ ลินเซอร์ใช้ลดความเสียหายล้วน แล้วก็เน้นความเร็วโจมตีนะคะ ไม่ต้องติด cool time เลย ความจริงความเร็วโจมตีของนางเนี่ยควรจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เน้นไปที่บิสกิตลดความเสียหายนะ นางจะได้ยืนอึดๆอ่ะต่อมาก็ snap เช่นเคยเหมือนเดิมเลย cool time สมบัติทีมลินเซอร์ก็จะเป็นโจมตี นกหวีด แล้วก็ผ้ายันแรนะคะ โดยทีมที่เราจะตีนะคะ คือทีมคิมสัน แล้วก็สอง damage แนวหลังมีพาเฟ่นะคะ อย่างเช่นทีมเมื่อกี้ที่เราแนะนำไปอ่ะคือแพ้ลินเซอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาตีให้ดูกันเลย เริ่มเริ่ม เห็นไหมว่าทีมที่เราแนะนำก่อนหน้านี้ก็มีแพ้ทางเหมือนกัน คือมันแบบตีกันไปกันมานะ อ่าบาชิตเริ่มโกชิตบิน ราชินีแช่ ลินเซอร์โดนแช่นิดนึงไม่เป็นไร อ่าชีกด skill ฝั่งนู้นหายหมดเลยนะคะ นี่ อุ๊ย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  ราชินีเรายังอยู่ เกิดอะไรขึ้น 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 ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยืนได้ เดี๋ยวรอโกชิเรายิงรอบนี้นะคะ บึ้ม นี่ แอบเสี่ยงนะ แอบเสี่ยง ไม่ใช่ว่าแบบชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมจะเห็นได้ว่า เกือบไป เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเจอคนที่เขาแบบ stat ดีๆกว่าเรา อึดกว่าเราอะราชินีเขาอาจจะรอดก็ได้นะ แล้วเราอาจจะตายอะนะคะ แต่ถ้าอย่างที่บอกถ้าเราเจอคนที่คะแนนเท่าเราหรือแบบวิจัยเท่าเราหรือคะแนนพอๆกับเราอะ เราก็มีโอกาสชนะมากกว่า นะคะ นี่เลย อีกทีมนึงค่ะ เป็นทีมคิมสันแล้วก็ลิลลี่โกชีสตรงกลาง พาเฟ่ด้านหลังนะคะ ทีมนี้ก็ตีได้เช่นเดียวกัน
คงต้องชั่งน้ำหนักหัวใจ
แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าโกชีสอาจจะบินหลบได้ แต่โดยส่วนมากอะเราใช้ลินเซอร์เราตีชนะนะคะสอง damage อะ แต่ข้อเสียของลินเซอร์คือนางจะแพ้สาม damage ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีมหลังจากนี้เลย ว่าทีมไหนตีลินเซอร์ได้ อ่ะเดี๋ยวเราตีโชว์ก่อน ตีทีมนี้โชว์ก่อน นี่นะคะ เหลือพาเฟ่โกชีสแอบน่ากลัวนะ แอบน่ากลัว อ่ะแต่ไม่เป็นไรโกชีสเราแบบยิงตายเลย เข้าโรงไปเลย อ่ะราชินีแช่อ่ะโกชีสเราตาย อ้าวโอ๊ยตายแล้ว อะไรมันระเบิด damage อย่างนั้น ลินเซอร์เหรอนะ่ะ คือแรงมากนะคะโกชีตหายไปเลย เอาเหลือแค่คริมสัน ปลิวไปเลยนะคะ ตามนี้เลย นี่ทีมแบบใหม่ทีมลินเซอร์ซึ่งก็จบไปแล้วกับทีมที่สองคือทีมลินเซอร์นั่นเอง เรามาต่อกันที่ทีมที่สามเลยนะคะ นั่นก็คือทีมนี้เลยสาม damage โดยทีมนี้เราเอาไว้ใช้ตีทีมจอมโจรที่เป็นเยติ แล้วก็ทีมลินเซอร์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแจงท็อปปิ้งของทีมสาม damage กันเลย คริมสันก็เหมือนเดิมนะคะ ลดความเสียหาย แล้วก็โกชีสเป็นโจมตีล้วนนะคะ เริ่มที่ สี่ วินะคะ cool time แปดเปอร์เซ็นต์พอนะ ลิลลี่ของเราเป็นโจมตีล้วนเช่นเดียวกันค่ะ cool time เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็น Black Pearl cool time ล้วนนะคะ cool time ยี่สิบสี่ ไปเลย Snap ก็เหมือนเดิมเลย cool time ล้วน สมบัติของทีมนี้นะคะก็จะมีขนนก แล้วก็ขวดทะเลทราย แล้วก็นาฬิกา มาลองทดสอบตีทีมลินเซอร์กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร นี่ โดยคอนเซปต์ของเราเราอยากให้ Black Pearl นั้นมุดก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้หลบ skill ไปเลย แล้วก็มุดแบบรัวๆ นี่ โกชีตแอบตายนะฝั่งเราแต่ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ Black Pearl มุด อ่ะโกชีตฝั่งนู้นตายแล้วอลิลลี่ระเบิดดอกไม้ อุ้ยโดนแช่แรงมาก นี่ ยังอยู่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  ลิลลี่ระเบิดระเบิด เออโกชีตบินปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบิ่ม แบบนี้เลยนะคะนะคะ มันก็จะหวาดเสียวนิดหน่อยนะคะอันนี้ damage นะคะลิลลี่ได้เยอะสุดเลย ตัวอย่างอีกหนึ่งทีมนะคะ นั่นก็คือทีมจอมโจรนั่นเอง จะเห็นได้ว่าเยติอยู่ด้านบนนะคะ เหมือนที่เราบอกเลย นั่นแหละคือทีมจอมโจร มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีให้ดูกันเลย บอกเลยว่ากินเรียบนะคะ ทีมจอมโจรเนี่ย คือกินเรียบจริงๆ คือยังไม่ทันทำอะไรฝั่งนั้นคือตุยเย่เลยนะคะ อ่ะเราเกิดใหม่แล้ว นี่ ตอนนี้เหมือนจอมโจรจะหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ใช่หายไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ยนี่ แอบหวาดเสียวอีกแล้ว แต่ก็ได้อยู่นะคะ นี่ มันก็จะตื่นเต้นนิดนึงเนาะ เจอกับพวกแบบ damage ระเบิดระเบ้อเนาะ แต่ก็ชนะไปได้นะคะ มาถึงทีมสุดท้ายกันแล้วทีมที่ สี่ นั่นก็คือทีม สอง แทงสอง damage Snapdragon นั่นเอง โดยทีมนี้เราเอาไว้ตีทีม สาม damage นะคะเฟตูชิเน่ใช้ cool time ล้วนนะคะ เน้นไปที่ลดความเสียหายแล้วก็ cool time ยี่สิบสอง ขึ้นไปก็จะเลิศฟีนองเซียเป็น cool time ล้วนเช่นเดียวกัน เน้นลดความเสียหายแล้วก็ cool time แน่น ๆ เลย ในที่นี้ของเรานั้น ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็เราแอบไปเพิ่ม cool time จากตรงบิสกิตด้วยนะ ต่อมาเป็นโกชีสนะคะ โกชีสเริ่ม สี่ วินะคะ เป็นโจมตีล้วน cool time แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ราชินีก็เป็นโจมตีล้วนเช่นเดียวกันค่ะ เน้นที่ลดความเสียหาย cool time ก็มีบ้างนิดหน่อยก็ได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเค คือไม่ติดนะคะ แต่คอนเซปต์ของทีมนี้คือพลังโจมตีของราชินีต้องเยอะกว่าโกชีสนะคะ เพื่อให้ฟีนองเซียเชื่อมราชินีนั่นเองสแนปก็ cool time เหมือนเดิมคงไม่ต้องบอกแล้วเนาะ แล้วก็สมบัติจะเป็นขวดทะเลทราย นกหวีด นาฬิกานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีทีมแรกกันก่อนเลย เป็นทีม สาม damage ที่มี Black Pearl นะคะ ทีมเนี้ยจะมีข้อเสียนิดนึง แต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูด แต่ถ้าเราเจอทีมที่เป็นประมาณนี้คือตีได้นะ ไม่ต้องห่วง แต่ถ้าอย่างที่บอกถ้าคะแนนเขาเยอะเวอร์ๆเราอาจจะแบบ สู้เขาไม่ได้นะ เพราะว่าบางที ดิฉันใช้ทีมนี้ไปสู้เขาก็ สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ในในส่วนของ top เซิร์ฟอะนะ เออเราก็เอาเท่าที่เราไหว ซึ่งเราก็ได้ที่อันดับ เจ็ดสิบ กว่า นะคะ ก็ top ร้อยอะค่ะ ก็ ก็ได้อยู่ปะ ถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ นี่ตอนนี้ก็เหลือแค่โกชีสแล้วนะคะ นี่ ราชินีก็แช่ไปเลย หมดเลย หมดทีม อะไรประมาณนี้นะคะ คือมันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เขาจะชอบใช้กันช่วงนี้นะ มันจะไม่มีนาฬิกาเลยนะ มันจะเป็นโจมตีล้วน แล้วก็เป็นขวดทะเลทราย แล้วก็ขนนกเลยนะคะ แล้วก็ตัวแนวหลังเนี่ย มีทั้ง Black Pearl แล้วก็ราชินีด้วยนะ ดิฉันก็ใช้ทีมนี้นะคะตี ซึ่งอย่างที่บอกถ้าเราเจอคนที่คะแนนโหดกว่าเรา เรามีโอกาสแพ้ แต่ว่าเราเอาไปตี top เซิร์ฟแบบอันดับ สี่สิบ กว่าอะไรเงี้ย เราก็มีชนะอยู่บ่อยนะ กับทีมที่เขาใช้สมบัติประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างมันก็จะ feel feel นี้ อ่ะ บางทีโกชีแล้วอาจตายเลยได้นะ ถ้าเราไปเจอคนที่คะแนนเขาแข็งๆกว่านี้ อ่ะ แต่โดยปกติเนี่ยคือจะประมาณนี้เลย คือทีมจะประมาณนี้เลย เออ นี่โกชีแล้วตายแล้ว oh my god oh my god oh my god เอาราชินีแช่บึม แบบนี้เลยที่เวลาดิฉันชนะ top เซิร์ฟนะคะ อันดับถ้วยแบบ สี่สิบ อะไรเงี้ย สี่สิบ สามสิบ จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างอีกทีมหนึ่งว่าอีกทีมหนึ่งก็น่ากลัวมาค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นสาม damage ซึ่งถ้าเราตีชนะก็ดีไปแต่มีโอกาสแพ้นะคะ นั่นก็คือเขาจะใช้โจมตีนกหวีดแล้วก็คัมภีร์นะคะ มาดูกันว่าเราจะชนะได้หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้โอกาสแพ้จะเยอะขึ้น ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก็น่าจะขีชนะคะ ตายเลยไหมราชินีเราอะใช่ถูกต้อง คือมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เวลาเจอสมบัติแบบเนี้ย เนี่ย แล้วโกชีจะตายแบบจังหวะแบบเนี้ย แล้วเด้งเลือดให้เพื่อนคนอื่นๆฝั่งนู้นอะมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นอย่างนี้เลย แต่เราอาจจะชนะก็ได้นะ เพราะว่าโกชีเรายังไม่ได้ใช้ขนนกเลยนะคะ ยังไงยังไงยังไง ฝั่งนู้นโกชีตายแล้ว อันนี้นี่นี่นี่ ได้อยู่ได้อยู่นะคะ ก็คือถ้าเราเจอประเภทเนี้ย เราเสี่ยง เราเสี่ยงตีไปเลยนะคะ ถ้าใครที่มีทีมที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะคะ เพราะว่าเราก็ยังรับมือกับไอ้สมบัติแบบนี้ไม่ค่อยได้นะคะ เราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทีม สี่ ทีมที่อยากจะแนะนำ เดี๋ยวเรามาในส่วนของบิสกิตกันบ้างนะคะ เผื่อว่าบางคนสงสัยว่าแจงท็อปปิ้งไปแล้วแต่บิสกิตไม่ค่อยได้แจงนะคะ ก็โดย option ส่วนใหญ่ของบิสกิตเนี่ย เราก็เน้นไปที่ลดความเสียหาย เพิกเฉยลดความเสียหาย cool time ซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งโกชีสของเราก็จะมีเพิกเฉยสองลดความเสียหายหนึ่ง ความจริงช่องเพิ่ม buff เนี่ยไม่สวยแต่ว่าสามอันแรกมันโอเคแล้ว เราก็เลยใช้แบบนี้นะคะ ลิลลี่ก็จะลดความเสียหายสามช่องเลย แล้วก็มีโจมตีหนึ่งช่องนะคะ เน้นให้ชีแบบว่ายืนอึดๆไปเลย หรือบางคนเขาจะใช้เป็นเพิกเฉยแบบ สามสี่ ช่องเลยก็ได้นะ อันนั้นนะคือระเบิดแรงมาก ต่อมาก็จะเป็น Black Pearl เลยนะคะ Black Pearl เนี่ยคล้ายๆกับ Gold Cheese เลย ก็คือเน้นไปที่เพิกเฉยกับลดความเสียหายนะคะ แต่ของเราก็จะมีเอ่อ cool time เพิ่มมานิดนึงเพื่อที่จะทำให้ชีแบบมุดเร็วขึ้นนะคะ ในส่วนของราชินีก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เพิกเฉยกับลดความเสียหายนั่นเอง โดยส่วนใหญ่เนี่ยตัว damage ที่เขาจะใช้ลง arena กันจะเน้นเพิกเฉยลดความเสียหายกับลดความเสียหายนะคะ ในส่วนของพวกตัวแทงเนี่ยเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะว่าจะเน้นใช้ที่ลดความเสียหายเพื่อที่จะทำให้แทงได้มากที่สุด อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นของฟีนองเซียนะคะ ที่ที่ฉันบอกว่าแอบเพิ่ม cool time เข้าไป เราก็จะเน้นที่ลดความเสียหายเหมือนเดิมแล้วก็ cool time อันนี้ออฟก็ก็สวยสองออฟแต่ว่าอีกสองออฟก็ เฉยๆไม่ค่อยสวยแต่ก็ใช้ได้ก็เอามาใช้ก่อนมัมมี่ก็เหมือนกันนะคะลดความเสียหายเช่นเคยอ่ะแล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยจะมีในส่วนของบาชีสเค้กนะก็บาชีสเค้กเนี่ยถ้าสมมติว่าเราบิวความเร็วโจมตีที่ตัวละครนางไม่ได้เนี่ยเรามาบิวความเร็วโจมตีที่บิสกิตนางได้ให้ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตามที่เราแนะนำนะคะอย่างของดิฉันเนี่ยคือจะมีความเร็วตรงนี้ด้วยที่บิสกิตแล้วก็มีลดความเสียหายเนาะตัวแท้งก็ต้องเน้นลดความเสียหายเนี่ยแหละก็โดยรวมคือความเร็วแบบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแต่ความจริงเขาแนะนำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วลินเซอร์เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยก็เน้นไปที่ลดความเสียหายจะดีที่สุดนะคะแต่ว่าเราทำได้แค่หนึ่ง op เนาะลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ละตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลยเก็บเอาไว้เนาะ Snapdragon เนี่ยก็เน้นที่โจมตีอัตราคิ cool time อย่างเดียวเลยนะคะสาม op นี้อย่างเดียวเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ และวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปละค่ะ บาย